ต้องจากบ้านมา บ้านนาหรือบ้านมา
บ้านนา
บ้านนา
ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทบ2ลูกอีสานมาประจำการ <laughs> ก็กลัวจะจำเนื้อไม่ได้
ร้องเองสะโก จำได้แล้ว
นะคะ
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล
โอ้ ยไหนคะขอดูชายแดนมาเลหน่อย
อันนี้ถนนมาเลเซียโกะเห็นไหม
โอ้นั่นไงใช่
รั้วกั้นเนี่ยรั้วกั้นเนี่ย
รั้วกั้นแล้วก็มีมะพร้าวด้วย
ตอนนี้เราอยู่อำเภอเบตง
อันนี้เบตุงนะคะ
อันนี้เบตงนะเด็กกิมาเนาะ
<laughs> กิมันโนะกิมันโนะ เฮ้ยจะไม่ทราบ
เด็กกิมาเนาะแปลว่าอะไรกู
น้ำแข็ง
ไปไหนของเจ้าไปไหนของเจ้า
อ๋อ
สวัสดีเพื่อนนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็
ขยายเป็
น
น
นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ชายแดนมาเลเซียอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ย
ค่ะ โอ้อยู่ลึกมากเลยนะคะดูถนนทางเข้านะคะเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ
ไม่ใช่โกก็อย่าเนียนสิ
อ่า
อันนี้มันอำเภอ
ค่ะ
เมือง
ค่ะ
ตำบลอาสามารถ
ค่ะ
จังหวัดนครพนม
อันนี้นครพนมนะคะ
อันนี้ก็เขตชายแดนเหมือนกันโก
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่นครพนม
ค่ะ
อันนี้แม่น้ำโขง
โอ้อันนี้แม่น้ำโขง
ตอนนั้นเป็นท่าแขกโก
นั้นท่าแขกนะคะ
เมืองคำม่วน
แม้แต่ม่วนกันตลอดเลยเราสองประเทศนะคะแถวนี้ม่วนตลอดเลยโดยเฉพาะน้าหนวดนะ
หนวดม่วนตลอดละ
ไปม่วนบ่อย
ไปบ่อยฮะ
<laughs>
ไปจะแบบว่าแถวนู้นมี FC แล้วโก
พูดซะพี่ๆเขาอยากตามไปด้วยเลยค่ะ
แถวนู้นมีอยู่คนหนึ่ง FC มีอยู่คนหนึ่งที่ไปบ่อยที่แถวนู้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ต๋องโกพี่ต๋อง
อ๋อ <laughs> โอ้ยตาย
อนุชิต พี่แชมป์โก
ค่ะ
พี่พินโยนี่ก็ไปบ่อยโก
หลายคนมากเลยนะคะ
วันนี้มาเข้าเรื่องดีกว่า
เออ
ตายแล้วจะค่ำแล้ว
มาเรื่องอะไรคะนี่จะข้ามละ
วันนี้ผมมาเกี่ยวกับเรื่องของตออุทุมพรอีกแล้วแหละ
อ๋อ
อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ตอมะเดื่ออุทุมพรกุยไหม
ค่ะ
ทีนี้ มีหลายคนสงสัยว่า เวลาเราเสียบไปแล้วเนี่ยเราแล้วตอมันเหลืออยู่อะนะเหมือนไม้ที่เราเสียบข้างอะไรแบบนี้กู
ค่ะ ค่ะ
เราเสียบข้างเอยแล้วทีเนี้ยตอส่วนที่มันเหลือด้านบนเพราะเรายังไม่ได้ตัดออกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะทำไงต่อกับตอ
เรามาดูกัน
เรามาดูกันมันมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งก็คือ
อย่างที่หนึ่งก็คือ
ปล่อยให้มันผุไปเอง
อ่า
ปล่อยให้มันผุไปเองอย่างที่สองก็คือเราช่วยเขาก็คือในการตัด
อ๋อ
แล้ววันนี้ผมก็เตรียม
ดาบ
เลื่อย
ชักดาบ น้าหนวดชอบชักดาบขนาดเลื่อยยังเอามาทำเป็นชักดาบเลยนะคะ
ไม่จ่าย ไม่มีตังค์นี่เอาเลื่อยแบบเนี้ยเตรียมเลื่อยมา เลื่อยใช้เลื่อยนะเพราะว่ามันตอมันใหญ่
ค่ะ
พอเราใช้เลื่อยเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มาตัดมาดูองศาการตัด
มาดูองศาการตัด
ก็คือเราตัดให้เฉียงนิดนึงโก นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมไอ้ดูรอยเสียบก่อนอันนี้คือเราเสียบข้างไว้ใช่ป่ะ
เสียบข้างก็แข็งแรงแน่นหนาเหมือนกันนะคะ
แน่นหนาแล้วแบบนี้ไม่มีปัญหาแล้วเห็นไหมโยกทั้งต้นเลย
ไม่ได้ค้ำไม่ได้อะไรแล้วเนาะทีนี้เนาะ
ไม่ต้องครับเพราะเราเน้นวิธีการตัดเอาไงพอเราตัดแล้วแผลมันสมานดีเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มาช่วยเขา
ตัด ยิ่งตัดยิ่งสมานนะคะ
ใช่ ไปดูนะ ตัดให้เยื้องๆมันนิดนึง
โอ้แล้วเดี๋ยวจับกิ่งด้านที่เสียบไว้อยู่ด้วยอ่ะ
อย่าหักเลยลุงถ้าหักแล้วโอ้อายคนนี่นี่
อายได้นี่อายได้นี่อย่าหักนะลูก เสียบมานานกี่เดือนแล้วคะพอจะจำได้ไหมคะนะ
โอ้อันนี้นานเติบอยู่แล้วมั้งโก
นานเติบไม่ถึงปีหรือเปล่า ถึงปีไหมคะ
ไม่ถึงก็เกือบแหละโก
เกือบปีนะคะนี่ออกมาแบบนี้เลยช่วยเขาแบบนี้นะคะ
ใช่เห็นไหม ช่วยแบบนี้แล้วเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะค่อยๆกลืนเข้าไปโก เขาไอตัวที่มันเป็นส่วนที่เป็นส่วนเกินอ่ะส่วนไหนที่เป็นส่วนเกินที่น้ำเลี้ยงไม่ส่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆผุ แล้วตัวนี้ก็จะครอบแล้วก็จะกลายเป็นไม้ต้นเดียวกันเลย สวยไหม
สวยงาม ตรงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเพื่อนๆพี่ๆจะว่าสวยไหมแต่ว่าโอ้โหดูใบน้องสวยมาก
สวยอาจจะมีราสนิมหน่อยช่วงนี้โก
ติดลูกแล้วนะคะเริ่มติดลูกแล้ว
ติดผลติดลูกนี่ตัดไปหลายรอบแล้วต้นเนี้ย ต้นนี้เนี่ยเอาตังค์เขาใช้หลายบาทแล้วนี่
โพดโพโพดโพ
ไม่ก็คือที่ผมตัดเนี่ยผมตัดไปเสียบไง
ค่ะ
คือเราตัดไปแล้วเราก็ขยายพันธุ์ต่อ
ค่ะ
นะอันนี้ในกรณีของกิ่งที่เสียบข้างส่วนที่เสียบบนแบบนี้ไม่เป็นไรนะโก
ค่ะเสียบบนไม่ต้องแต่งแล้ว
นี่พวกที่เสียบบนไม่ต้องแต่ง
อันนี้ก็คือโดนตัดไปขยายบ่อยมากนะคะ
ตัดนะเพิ่งตัดไปเหมือนกันอันนี้ ส่วนอันนี้ที่เสียบข้าง
ไหวไหมคะ
เฮ้ยโดนต้นนู้น
เดี๋ยวก็มาทำดีกว่าจะหมดเวลาเลยนะ
ได้ครับโกแบบนี้นะฮะ
สำเร็จ
ถ้าตัดแบบนี้
แต่งช่วยเขาประมาณนี้นะคะ
แต่งช่วยแล้วก็จะสวยเลย
นี่เสียบข้างโอเค
นี่ เสียบข้างเสียบบนเสียบได้หมดเลยอันนี้เสียบบนไม่มีปัญหาไหม พวกเสียบบนเนี่ยเขาก็จะกลืนเองนะครับ นี่ นะโอเควันนี้เล็กๆน้อยๆก็ มา
มาเล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
นะยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรม ก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นุ่นลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เดือนเพ็ญ ไว้เย็นเห็น นารา หน้าตาเป็นนวล ดูงาม